ครับผมสวัสดีเพื่อนผู้ทุกคนเนาะครับผมมื้อนี้ก็ช่างนากรอบพระก็จะพามาเฮ็ดกรอบพระคือเก่าครับผมเพื่อนๆครับ มื้อนี้ก็มีงานเข้าอยู่3กรอบเนาะครับเนาะเหรียญพระธาตุหลวงปู่แหวนแล้วก็ กุทางภาคกลางเป็นอันใบมะขามเนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮามาวาด แกนกลางซะก่อนครับเพื่อนๆครับผม อันนี้เป็นเหรียญพระธาตุเนาะครับเนาะเพื่อนๆก็จะมีเสียงทางนอกรบกวนแหน่เล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็แล่นไปแล่นมาแหน่จักหน่อยเนาะครับธรรมดา ครับผมวาดแล้วเรียบร้อยเฮาก็มาเลื่อยครับผมบัดนี้เลื่อยแกนกลาง ให้มันแล้ว ครับผม นี่ครับผมเจาะรู เจาะเฮ็ดหยังว่าติเจาะเอาเลื่อยใส่ครับผม นี่เพื่อจะเอาเลื่อยใส่ในรูแล้วก็เลื่อยครับผม มือใหม่ก็เบิ่งแนวทางเอาคือเก่าล่ะครับผมเบิ่งแนวทางเอาครับผมผู้ใดอยากเป็นกรอบพระเนาะครับเนาะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งเฮาเลื่อยก็ต้องเอาเลื่อยเอาใบเลื่อยนี่อยู่ในเส้นที่เฮาวาดไว้เด้อครับเด้อเฮาขีดไว้ล่ะครับ อยู่ในเส้นจักหน่อยหนึ่ง ครับเพื่อให้ฟาร์มมันอยู่ฟิต เวลาเอาเหรียญเข้าเนาะครับเนาะฟิตเพื่อที่บ่ให้เหรียญนั้นหลุดออกมาได้ครับผม นี่นะครับ การเฮ็ดกับกรอบพระ ว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็ยากคือเก่าล่ะครับผม โอ้เร่งแฮงเลื่อยขาดจ้อยครับเพื่อนๆ เผลอบ่ได้เด้อครับเลื่อยนี่ครับเลื่อยทองเหลืองครับผม เข้าดีขนาดครับเลื่อยรุ่นนี้ เป็นใบทองเหลืองนะครับเด้อเลื่อยรุ่นนี้ บ่แม่นเป็นใบโพธิ์ธรรมดาเด้อครับอันนี้เป็นเลื่อยทองเหลืองครับนี่ครับแนมเห็นบ่ครับแนมเห็นอยู่เนาะเอา ช่างนาก็สิใส่เอามือค้ำ แขวเลื่อยก่อนเด้อครับท่านก็ใส่บ่ถืกเพราะว่าแนมบ่เห็นครับมันน้อยแรง เอามือค้ำแขวเลื่อยว่ามันขึ้นหรือมันลงเนาะครับเนาะ หลังจากหันกันมาเลยมันแล้วก่อนครับผม ครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนากรอบพระได้เด้อครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์นำแหน่ครับผม ขอบคุณทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม อันนี้ผมก็นั่ง เฮ็ดคลิปอยู่ริมทางเนาะครับเนาะรถก็แล่นไปแล่นมามันก็ได้ยินครับผมในซอยในบ้านครับ หลังจากนั้นเราก็มาแต่งให้มันดูดีจักหน่อยครับผมเพื่อจะได้ มาล่น ใส นี่ครับ ลอกเกลี้ยกระดาษออกแล้วก็ล่นใสเลยครับผม นี่ ล่นใสไป ล่นใส ให้มันเป็นหยังที่ครับให้มันลบห้อยตะไบกะให้แกนนี่ใสน้ำครับผมนี่ก็ ครับเป็นสิ่งที่ดีตัวนี้นะครับเนาะ การเฮ็ดกรอบพระครับผม เผลอบ่ได้เด้อครับนี่ล่นใสนี่ อย่าเผลอ ต้องเดินให้สม่ำเสมอครับผม ครับหลังจากหันเฮาก็ <coughs> จะมากด หน้ากรอบครับผมกดหน้าหลัง โอ้แน่ว่าผิดนะครับเนาะเพื่อนๆบอกผิดครับผม มาใส่แกน องค์พระไว้ใส่แกนของเหรียญไว้ครับผมนี่ ครับผม เอาใส่แกนให้เพิ่น อยู่ก่อนครับผมแล้วก็หาวิธีกดหน้ากรอบครับผมบัดนี้ นี่เฮาหาบล็อกมาได้แล้วครับผมอันนี้คือบล็อกเด้อครับ บล็อกเหรียญพระธาตุครับผม เพราะว่าสร้างหน้าจะเฮ็ดไว้เบิดเลย เดี๋ยวเฮามาตั้ง บล็อกกดเฮาบัดนี้เดี๋ยวต่อสายลมก่อนครับผม ครับ หลังจากหันเฮาก็มาตั้งลมครับผม ได้เครื่องกดนี่มารู้สึกว่าจะช้าบ่ ผมแนมเบิ่งก็ยังมันช้ากว่าเก่า มันจะได้คือมันไวกว่าเก่าคือมันพอดีส่ำเก่าบ่ แต่ว่าข้อดีมันน่ะ บ่เจ็บนิ้วบ่ฮ้อนนิ้วครับผมยามกด เอาเบิ่งแน่หันลืม โอ้เกิดมาบ่ค่อยได้ใช้ครับผมบ่เคยใช้จักเทื่อ มันก็ลงหน้าลงหลังคือว่าล่ะครับจักตั้งอะไรก่อนอะไรหลังเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเป่าให้มันแห้งเร็วๆครับผมให้มันแข็งโตเร็วเนาะครับเนาะ นี่ กดลงแล้วครับ คลิปนี้เป็นคลิปกดฝาหน้าสองเทื่อแต่ว่าปิดหลังแบบ เรียบนะครับปิดหลังเรียบ เฮ็ดไปแล้วเจ้าของเพิ่นจะโทรมาบอกที่หลังว่าให้เฮ็ดหลังเรียบเบิดเลยว่าซั่นเพิ่นเนาะ ผมเข้าใจว่าเฮ็ดหลังเรียบสององค์เนาะครับเนาะ ที่แรกก็บ่เป็นหยังครับสร้างหน้าเปลี่ยนแปลงได้ครับผมคราวเดียวนึงบ่ยากเนาะครับเนาะ นี่ ครับผม มีเท่าใดก็รับเบิดครับช่วงนี้กรอบพระครับผมผู้ใดอยากเฮ็ดกรอบพระส่งมาได้ครับผม ต่างจังหวัดก็ส่งมาได้เด้อครับเด้อครับผม คันบ่ไกลสร้างหน้าไปส่งได้20-30 กรอบสร้างหน้าเมื่อส่งเองเลยครับผมขับรถไปส่งให้เองครับ คันบ่ไกลหลายนะครับเนาะ เฮาก็เหน็บกาวไว้ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ อันนี้ใส่กาวแล้วเด้ครับนี่ นี่ครับใส่กาวแล้ว ประมาณ10นาทีครับผมหยอดกาวแล้วประมาณ10นาทีเจ้าของเพิ่นก็โทรมาพอดีเลยครับ ผมก็เลยรับสาย แล้วเพิ่นบอกให้เฮ็ดหลังเรียบให้เบิดเด้อพระธาตุกับหลังเรียบเพิ่นว่าซั่น ได้แกะหลังออกเลยครับนี่นี่กำลังหยอดกาวอยู่ครับนี่ นี่ครับเหรียญพระธาตุนี่ได้แกะหลังออก แต่ว่าช่างนาก็เฮ็ดแกะคราวเดียวครับผม ก็เอาหลังเรียบใส่คือเก่าก็งามคือเก่า นี่ครับ พลาสติกที่กดหน้าข้างหลังนั่นบ่ได้เอาทิ่มเด้ครับมันเฮ็ดองค์น้อยต่อไปอีกครับผมประหยัด เอาบัดนี้เฮาก็มาแต่งขอบเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะแต่งไป แต่งซ้ำแต่งได้แล้วครับผม นี่ก็หลังเรียบครับผมเหรียญหลวงปู่แหวนครับหยดน้ำหลวงปู่แหวนก็จะเอิ้นว่ารูปใบโพธิ์ก็ได้ครับผม ใบโพธิ์หลวงปู่แหวนก็ได้ เนาะครับ แต่งเรียบร้อยแล้วเราก็ไปขัดเงาครับผมบัดนี้ ครับ นี่ครับ ขัดเงา คลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะครับเนาะ พาเพื่อนมาเฮ็ดกรอบพระครับผมเฮ็ดกรอบพระผู้ใดมีพระก็ส่งมาได้เนาะครับเนาะเฮ็ดกรอบ ช่างนาก็อยู่บ้านเต็มที่ก็ช่วงเข้าพรรษาเนาะครับเนาะช่วงออกพรรษาก็อยู่แหน่ตอนเข้ามาก็อยู่ ออกไปก็คือเก่าแล่นเร่ช่วงนั้นครับช่วงออกพรรษา ครับผม นี่แหละครับขัดเงากรอบพระคันบ่ขัดเงาก็บ่เงาให้เนาะครับเนาะต้องขัดเงา นี่ครับ ครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนากรอบพระเด้อครับผม ครับผม พอได้ค่าขนม ลูกหลานไปโรงเรียนเนาะครับเนาะ ครับผมเฮ็ดกรอบพระก็ได้ครับ ถูๆไถๆไปเนาะครับเนาะ ซ้ำออกพรรษาครับผม นี่นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมบาดนี้กะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่ครับเหรียญพระธาตุหลังเรียบครับผมเสร็จแล้วครับผม หน้าโน่นหลังเรียบครับ นี่ก็หน้าโน่นนี่ครับ หน้าโน่นหลังเรียบนี่ครับนี่สีแกนมะขามครับผมนี่สีแกนขามครับ นี่ครับสวยดีครับผมหน้าโน่นหลังเรียบนี่ครับ หลวงปู่แหวนบัดนี้ครับผมนี่ก็หน้าโน่นหลังเรียบเพื่อกันนี่หน้าโน่น หลังก็เรียบเพื่อกันครับผม ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับผมกับผมขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนครับผมติดตามต่อไปคลิปหน้าครับผม